นี่ จัดฟาบ ไปแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะฮะวันนี้ก็ฝนตกหนักครับผมมาเหวี่ยงแหกันครับทั้งหมดก็3คนนะ3คนนะครับมาเหวี่ยงแห โน่นพรานเชษ อยู่ในน้ำครับไอ ติดกิ่งไม้ติดตอไม้ ตอนนี้ก็ได้ไป ประมาณกิโลนึงแล้วครับ โอ้ยังได้อยู่นะ กี่ตัว เต็มเดียว
จริงไหม
นี่ เนี่ยส่วนมากที่นี่จะเป็นปลาสลิดนะครับช่วงน้ำหลากนะครับนี่ ปลาสลิดครับเดี๋ยวไปดูนะครับตรงโน้นนะครับได้ประมาณสักกิโลครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ครับผมฝนตกหนักครับตอนนี้ก็ ลมซาซาลงนิดนึงแล้วนะครับ นี่ สลิด ล้วนๆครับผม
เห็นแก่ไหม
สลิดใหญ่ครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆครับผม นี่นะครับ สลิดครับผม ได้เยอะอยู่นะครับกิโลนึง ฝนตกเมื่อกี้ตอนเหวี่ยงถ่ายกันไม่ได้ครับมาวันนี้มา3คนครับผม มีผมมีพรานเชษแล้วก็ พราน <laughs> พี่ชายครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับโน้นนะครับพี่ชายนะครับ
ปลาเป็นกันเลย
พี่ชายครับ นี่ จัดฟาบ ไปแล้วครับแมว มีบานครับบานนิดนึงฮะ บานนิดเดียวครับผม อันนี้หากินบ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม ปลาสลิดเยอะครับที่นี่ฮะ เนี่ยได้ เป็นกิโลแล้วครับหว่านกัน เพิ่งจะมาไม่นานนะครับ ได้ไหม ติดอยู่ ฮะ ไม่ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราหว่านกันต่อครับตอนนี้ฝนก็ กำลังมานะครับ ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะครับดูฮะ ดูนะครับ ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วตกหนักครับผมต้องเอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะ หากินกันชิดขอบถนนกันเลยทีเดียวครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันอีกทีครับว่าตอนนี้ฝนก็มาครับผมนะครับเดี๋ยวดูกันครับผม เนี่ย ชิดขอบถนนกันเลย ฝนตกหนักครับตกมา 4-5 วันแล้วครับอาทิตย์นี้นะพายุเข้า เห็นว่าจะหมดวันที่13นะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะหมดหรือเปล่านะครับกรมอุตุบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ
เอามา
เอา ยังได้อยู่เว้ย
เอา แหมันดิ
นี่ ยังได้ครับ ปลานเชษหวานทีไรติดทุกทีครับ ต่อให้ติดกิ่งไม้ก็ติดปลามาด้วยนะครับ
แหมันดิแหมัน
ระดับเซียนเหหมานครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ว้าว เนี่ยที่ได้นะครับ ฝนตกหนักครับผมเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ครับ อันนี้คือที่ได้ทั้งหมดนะครับ ประมาณ2 กิโลได้ครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ เสียดายนะครับต้องขออภัยด้วยครับไม่ได้ถ่ายตอนที่เหวี่ยงนานๆนะครับเพราะว่า ช็อตเด็ดนะครับเพราะว่าฝนตกหนักครับผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ